แล้วก็ไม่นึกว่าเรื่องมันจะบานปลายขนาดนี้ คือเรื่องมันก็มีอยู่ว่า หมอลำเภาเขาฝากจดหมายมาให้
ขอร้องอย่ามาแกล้งฉันแล้วกัน
ไอ้จ่าเท่งฉันจะแกล้งอะไรแกวะนี่ ฝากสมหญิงมาเนี่ยฉันเอามาให้แกเนี่ยอ่านดูดิ
มีสิ่งหนึ่งอยากให้รู้ความรักยังคงอยู่ในใจฉันเก็บดูแลรักษาทุกคืนวันและจะยอมให้เธอนั้นมาเอาไป จ่าดง บอกแล้วมาบอกรักฉัน
ใช่ มันเป็นจดหมายของคุณหมอลำเภาก็จริงแหละ <laughs> แต่ที่แกได้ไปนะแกได้ไปแค่ครึ่งเดียว <laughs> อีกครึ่งหนึ่งมันอยู่กับฉัน <laughs> มันเป็นจดหมายลูกโซ่ ปลอส่งต่อนิยามรักไปอีก50ฉบับแล้วก็จะโชคดีแต่ถ้าไม่ทำตาม คุณจะต้องขึ้นคานตลอดชีวิต
โอ้แล้วนี่แห่ผ่านตลาดด้วยไม่อายเขายาวเลยนี่เหรอ
ถ้าผมได้ฟังจากที่จ่าหนงได้เล่ามาแล้วนะครับผบ.ผมเองก็มีส่วนผิดเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมไม่ยอมนำจดหมายของบริจาคเลือดเนี่ยมาให้ถึงมือท่านผบ.ผบ.ก็เลยเข้าใจผิดเรื่องมีอยู่ว่า
ถ้าอย่างนั้นลำเภาก็ฝากจดหมายให้ท่านผบ.ด้วยแล้วกันค่ะ
คุณหมอ
ค่ะ
นี่มันคือจดหมายลูกโซ่หรือเปล่า
อุ๊ยไม่ใช่นะคะอันนี้คือจดหมายขอบริจาคเลือดค่ะ
ท่านครับ คือถ้าเป็นอย่างนี้ก็ ผมก็มีส่วนผิดด้วยแหละครับคือผมไปขอร้องพลยอดนะครับ ว่าไม่ให้เขาไปรบกวนท่าน คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ เฮ้ยพลยอดครับไปไหนอ่ะ
จะส่งจดหมายให้กับท่านผบ.ครับจ่าแท่ง
อ๋อ สำคัญไหม
สำคัญครับ
แต่ว่าธุระฉันน่ะสำคัญกว่าจดหมายเยอะ2-3 วันนี้ฉันไม่อยากให้ใครรบกวนท่านผบ.
ได้ครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ต้นตอของปัญหา ก็เกิดจากจดหมายลูกโซ่ของลำเภาด้วยอะค่ะเลยทำให้จ่าแท่งเข้าใจผิด
อ้าวจดหมายเป็นของคุณหมอลำเภาเองเหรอครับ
ค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่า
เฮ้ย สมหญิง นี่มันจดหมายลูกโซ่อะเฮ้ยจริงเหรอคะนี่ ไหนดูสิผอ.รีบส่งเถอะค่ะสมหญิงว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นคานตลอดชีวิตนะคะ แต่ที่สุดของที่สุดนะคะ
โอ้
ยังค่ะ คือถ้าสมหญิงเนี่ยเป็นคนเอาจดหมายทั้งหมดไปส่งกับตัวเองอะ เรื่องมันก็คงไม่บานปลายขนาดนี้อะค่ะ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า เนี่ยเป็นซองจดหมายลูกโซ่ค่ะสมหญิงว่ากำลังจะเอาไปส่งที่ไปรษณีย์พอดีเลยค่ะ
โอ้โหนี่ไปแจกอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะครับนี่ต้องไปส่งถึงไปรษณีย์เลยครับนี่เดี๋ยวผมไปแจกพวกทหารที่ค่ายแป๊บเดียวก็หมดแล้วเนี่ย
แต่ว่ามันจะเป็นการรบกวนจันหนงหรือเปล่าคะ
ไม่รบกวนเลยครับผมยินดีครับคุณสมหญิง แต่จริงๆแล้วความผิดมันก็อยู่ที่ผมแหละครับนะฮะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าผมไม่ฉีกจดหมายครึ่งนั้น มันก็คงไม่เกิดเรื่องขึ้นแหละครับท่านผบ.คือเรื่องมันก็มีอยู่ว่า หมอลำเภาเขาฝากจดหมายมาให้
ขอร้องอย่ามาแกล้งฉันแล้วกัน
พอแล้ว ไม่ต้องเล่าย้อนแล้วย้อนอะไรนักหนาเดี๋ยวภาพมันจะซ้ำ คือภาพตอนนั้นก็คือว่าคุณเอาจดหมายครึ่งหนึ่งเนี่ย ให้จ่าเท่งที่หน้าค่าย
ครับ
แล้วคุณก็เอาอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยมาอ่านเยาะเย้ยจ่าเท่งใช่ไหม
ครับแม่จำแม่นจริงเลยท่านบอกว่าเลือดผมไม่เดินแล้วครับ
เอาละ เพราะว่าไปแล้วนี่นะ ผมก็มีส่วนผิดเหมือนกันนะ คือผมไม่ถามทุกคนให้มันละเอียดซะก่อนแล้วก็ผมไม่ได้คุยกับหมอลำพาวกับจ่าเท่งให้รู้เรื่อง
จริงๆแล้วถ้าพูดอย่างนี้มันจะไม่เห็นภาพนะท่านผบ.ย้อนกลับไปนิดนึงได้ไหมฮะ
พอแล้วมันจะย้อนอะไรนักหนาแล้ว เอาเป็นว่า ทุกคนรับผิดชอบร่วมกันด้วยการบริจาคเลือดให้กับโรงพยาบาล และเพื่อเป็นการบริจาคเลือดได้อย่างดีมากขึ้นเราขอให้ทุกคนทำให้เลือดมันสูบฉีดซะหน่อยด้วยการ เต้น เอาดนตรี
ที่แท้เนี่ยก็เป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดคราวหลังเรื่องสำคัญแบบนี้ต้องคุยกันให้ละเอียดกว่านี้นะครับส่วนคุณหมอจีโบเพิ่งมาเนี่ยก็โดนหมวดปืนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นโจรเริ่มต้นไม่สวยแบบนี้สงสัยจะกลายเป็นคู่กัดกันแน่นอนละครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม มาแล้วครับระเบิดเที่ยงแถวตรง ความฮาหน้าจอทีวีของท่านนะครับแหมวันนี้บรรยากาศสดใสเลยนะครับ
แม่สดใสแน่นอนครับเพราะวันนี้มีน้องโฟยืนอยู่ใกล้
ครับผม นี่น้องโฟหรือ
น้องโฟนั้นพี่ชายน้องโฟ
คุณ ชื่ออะไรครับผม
ชื่ออะไรไฟ
อ๋อไฟก็สบายดีไฟ I'm fine
โอ้ I'm fine
เอานี่เราขอต้อนรับสมาชิกใหม่ของเราด้วยนะครับเป็นคุณหมอชื่อว่าคุณหมอโบนี่นะคือน้องโฟนี่เองนะครับปรบมือครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับหลังแปะแผ่นป้ายว่าจะมีลูกระเบิดนะฮะคนละกี่ลูกที่สะสมกันไปนะครับอ้าวเอาละครับ8แผ่นป้ายมีดังต่อไปนี้ครับ
กติกาเกมลุ้นระเบิดในวันนี้เรามีแผ่นป้ายอยู่ทั้งหมด 8 แผ่นป้าย ผู้เข้าร่วมแข่งขันเกมจะต้องเปิดแผ่นป้ายคนละ 1 แผ่นป้าย เพื่อดูว่าในแต่ละแผ่นป้ายมีจำนวนลูกระเบิดทั้งหมดกี่ลูก และนำจำนวนลูกระเบิดทั้งหมดไปลุ้นกันต่อในช่วงโดมระเบิดครับ
น้องโฟก่อนนะ
วันนี้ให้หมอโบก่อน
หมอโบ
นะ
ค่ะ
หมอโบหมอโบ
ฮะน้องโฟนะฮะอ่ะ1แผ่นป้ายอะไรดีจ๊ะ
ค่ะงั้นเอาน้ำมันปาล์มตาผึ้งค่ะ
น้ำมันปาล์ม
น้องโฟน้องโฟ
ตราผึ้ง
ค่ะ
มาดูวันนี้น้องโฟนะฮะกี่ลูกครับ1 2 3เอ้ย ต่อไปน้องเซนอะไรดี
เอายาหม่องน้ำตาถ้วยทองครับ
ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง
ขึ้นรถลงเรือไปเหนือ
ล่องใต้
พร้อม
กิโล
1 2 3เอ้ย เอ้ย ต่อไปน้องเมาอะไรดี เอเจครับ เอเจ
พระเอกตัวจริง
กล้อง
เอเจ
1 2 3เอ้ย เฮ้ย ต่อไปน้องส้มน้องส้มอะไรดี
เอาสิงห์คอร์ปอเรชั่น
สิงห์คอร์ปอเรชั่นครับ
นี่นะครับของน้องส้มครับ
พร้อม1 2 3เอ้ย เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย น้องก๊อฟครับอะไรดี
ฟูจิโกะ ฟูจิโกะนี่ครับผม
ครับผมกล้องวงจรปิดแล้วก็สัญญาณการขโมยฟูจิโกะนะครับ
นี่นะครับ
1 2 3เอ้ย เอ้ย เอ้ย คุณตาครับ
ฮอตไลน์1716เวอร์ซูดครับผม
เวอร์ซูทฮอตไลน์นะครับ
ของคุณตั๊กครับผม
1 2 3คุณตั๊ก1ลูกครับตอนนี้เหลือจินเจนแล้วก็บอสวิกครับ
จินเจนครับดื่มเป็นประจำ
นี่คุณเท่ง ของคุณเท่งครับเป็นนักร้องยอดนิยมตอนนี้
ครับผม อ๋อพร้อม1 2 3โอ้
เหลือแผ่นเดียวแล้วครับผม
ของคุณโหน่งครับ
บอสวิดครับผม
บอสวิกเครื่องเสียงติดรถยนต์บอสวิกครับ
นี่แหละครับผมในรถผมก็มีแต่บอสวิดนะครับผม
โอ้ 1 2 3
ของลง ทีเดียวเลยนะ
คุณโหน่งไป1 2 3สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้มากสุด4ลูกคุณเท่งครับ3ลูกมี2คนก็คือคุณโหน่งกับน้องโฟนะฮะ2ลูกก็มีน้องก๊อฟส้ม1ลูกก็มีคุณตั๊กน้องเมาส์น้องซีนแล้วก็ผมนะฮะมี1ลูกเช่นเดียวกันนะครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาลุ้นกันว่าวันนี้ใครจะโดนระเบิดแป้งของเรานะครับสักครู่เดี๋ยวเจอกันครับ เอาพร้อมกันนะ1 2 3 1 1 1
พรุ่งนี้จะบอกรักเธอตอนเที่ยงตรง พรุ่งนี้จะบอกรักเธอตอนเที่ยงตรง
กลับมาแล้วครับระเบิดเที่ยงแถวตรงนะครับช่วงนี้เป็นช่วงระเบิดนะฮะใครจะโดนเดี๋ยวรู้กันแน่นอนนะฮะสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้สะสมไปเยอะสุด4ลูกนะครับคุณเท่งนะฮะ3ลูกมี2คนครับคุณโหน่งนะฮะแล้วก็น้องโฟนะฮะ2ลูกก็มีน้องก๊อฟส้มนะฮะ1ลูกมีคุณตั๊กน้องเมาส์น้องซีนแล้วก็ผม1ลูกนะครับ เอาล่ะครับพร้อมไหมฮะ
ครับผม พร้อมครับ
พร้อมแล้วไปที่18แผ่นป้ายด้านนู้นเลยครับ
ช่วงโดมระเบิดเรามีแผ่นป้ายอยู่ 18 แผ่นป้าย ส่วนด้านหลังแผ่นป้ายจะมีรูปหน้าของผู้เข้าร่วมแข่งขันตามจำนวนลูกระเบิดที่แต่ละคนเปิดได้ในช่วงที่แล้ว โดยเราจะมีสลักอยู่ 5 หมายเลขให้ผู้เข้าโดมได้เลือกใครที่เข้าโดมคนแรกและโดนแป้งเกมก็จะจบทันที แต่ถ้าเข้าไปแล้วไม่โดนก็จะต้องออกมาเปิดแผ่นป้ายต่อไป จนกว่าจะโดนแป้ง
วันนี้ให้คุณหมอโบน้องโฟเนี่ยเลือกก่อนเลยนะครับ1 แผ่นป้ายอะไรดี
ค่ะ เอาแสงอุดมโคมไฟค่ะ
แสงอุดมโคมไฟนะครับ มาดูกันนะว่าเป็นใครนะครับผมแสงอุดมโคมไฟนะครับ เฮ้ยผู้หญิงแน่ๆครับโน่นี่
เฮ้ยมีผม ไปแล้ว ไปแล้ว
1 2แต่ว่ามีบวก
มีบวก
แสดงว่าไม่ได้เข้าคนเดียวครับอ่ะน้องโฟเลือกต่อครับอะไรดี
โกแก่ค่ะ
โกแก่ครับ
ริมอีกแล้ว
เริ่มร้อนแล้วนะครับมาดูครับพร้อม
แล้วโดนแล้วโดน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
1 2
เราไม่ได้กลางค่ะ
อ่ะ1 2 3 4 5อะไรดี หมายเลข
2ค่ะ
2ครับ
หมายเลข2พอนับพร้อมกัน1 2 3
คุณโฟรอดแต่ว่าน้องโฟยังมีอีกป้ายนะยังเหลืออีกหนึ่งป้ายนะ
ค่ะ
เอางี้ ให้โอกาสคุณพันเลือกมั่ง
จระเข้คัลเลอร์ซีเมนต์
ทำจากซีเมนต์
ครับผมนี่รายแรกเลยเขาบอกนะฮะ
เอาครับผม
มาดูว่าเป็นใคร
เป็นใครแล้วครับ
ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย
โดน
เอ๊ะ
ไม่ได้
หนึ่งพี่โหน่งสอง
มีความสุข
สาม
เชิญครับ
เอ้ย
พี่น้องโดนเลย
คุณโหน่งครับหมายเลขนะครับ
หมายเลขหนึ่งครับผมแต่ผมต้องโดนนะเข้าไปนะผมไม่โดนผมไม่ยอมนะ
หมายเลขหนึ่งคุณโหน่งพร้อม นับพร้อมกันนับหนึ่ง สอง สามหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โอ้ทำไมผมไม่โดนวะเนี่ย
คุณโหน่งรอดคุณโหน่งส่งต่อนะครับ
อ้าวโหนี่
โอ้นี่นะครับโหน่งหรือไม่โหน่ง
ขอให้เป็นผมแล้วเข้าไปขอให้ผมโดน
พร้อมนะฮะมาลุ้นกันนะครับ
หนึ่งสองสามเอ้ย มีบวกมีบวกครับผม
มีบวกครับ
โอเคครับผม
คุณตั๊กเลือก
โอเคโอเคผมขอเลือกโอเคครับผม
เอา
บอกมีทางเดินไง ทางเดินทางนี้ไงฮะ โอเคทินบิสกิต
โอเคทินบิสกิตนะครับพร้อม
มาสองสามเอ้ย
มีบวกครับคุณเท่งเลือกต่อเลยครับ
ชอบกินมากเลยครับ
ครับผม
ร้านกาแฟและอาหารครับแบล็คแคนยอนคอฟฟี่
เอาละครับแบล็คแคนยอนเป็นใครนะครับ หนึ่ง สองสาม พอเห็นทรงผมมันรู้เลยแหละ อ่ะสามท่านนี้เชิญครับคุณตั๊กคุณเท่ง น้องส้มเลือกหมายเลขอะไรครับ
3
ไป สลากหมายเลข3นับ
โดนเขาเตือนอยู่แล้ว โดน
มาดูเฉลยนะครับทุกคนหมายเลขที่โดนคือหมายเลข วันนี้สนุกสนานนะครับแล้วก็โดนแป้งกันไปนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าแก้ตัวใหม่
ผมไม่เอาแล้ว